วันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy A03 และก็ vivo Y12A นะครับ ด้วยความที่ว่าราคาการจัดจำหน่ายนั้นใกล้ๆกันครับ หน้าจอมีขนาดที่พอๆกัน แบตเตอรี่ให้มาเท่ากัน เทคโนโลยีการชาร์จ 10 วัตต์เหมือนกัน ปิดท้ายด้วย refresh rate ของจอ 60 Hz เหมือนกัน และมีเรื่องไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน โอ้โห แน่นอนครับ เรื่องราคาการจัดจำหน่ายนั้นไม่เหมือนกัน ตัว Samsung A03 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,699 บาท หรือถ้าเกิดว่าอยากได้แรมกับรอมเพิ่มขึ้น ก็จะขยับราคามาอยู่ที่ 4,599 บาทนะครับ แต่ถ้ามาดูฝั่งของ vivo Y12A เนี่ย ราคาการจัดจำหน่ายอยู่ที่ 4,499 บาท ซึ่งแน่นอนครับในเรื่องของวันที่ในการจัดจำหน่ายเนี่ย ตัว vivo Y12A นั้นถูกปล่อยมาก่อน ขายก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือสเปคที่ค่อนข้างจะล้าหลังไปหลายเดือนเหมือนกันครับ แต่นี่คือ Samsung Galaxy A03 ตัวใหม่ที่ให้กล้องมาเหนือชั้นมากกว่า ถ้ามาพูดถึงเรื่องกล้องหลังนะครับ เขาจะมีความคมชัดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลครับ กับ f 1.8 ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว vivo Y12A เนี่ยกล้องหลังจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.2 ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเรทราคาเท่านี้เนี่ยจะมีตัวเลนส์ให้เลือกระยะไม่มากนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ระยะปกติกับเลนส์อีกตัวหนึ่งก็คือตัววัดระยะการชัดลึกชัดตื้นเพื่อช่วยในการประมวลผลตอนเราถ่ายภาพบุคคลนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาดูกันที่กล้องหน้านะครับ แน่นอนว่ามือถือทั้ง 2 รุ่นเนี่ยใช้เป็นรูปแบบ notch แบบ Infinity V เหมือนกัน แต่ความคมชัดที่กล้องหน้านั้นไม่เท่ากันครับ ถ้าเกิดว่ามาดูกันที่ Samsung Galaxy A03 เนี่ยความคมชัดกล้องหน้าอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลกับ f 2.2 ครับ แต่ในขณะที่ vivo Y12A เนี่ยจะมีความคมชัดกล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลกับ f-stop 1.8 ซึ่งเท่ากับว่าถ้าให้สรุปแบบหยาบๆเลยนะ ตัว vivo เหมือนจะเน้นกล้องหน้าในเรื่องของความคมชัดมากกว่าครับ ในตัวของ Samsung นั้นเน้นความคมชัดที่กล้องหลัง และกล้องหลังจะทำได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันครับ หน้าจอของมือถือทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยใช้ panel ที่ไม่เหมือนกันครับ ระหว่าง Samsung ที่ออกมาใหม่กว่ากับตัว vivo ที่ราคาสูงกว่านิดหน่อย ผมสรุปสั้นๆง่ายๆครับ ตัว Samsung Galaxy A03 นั้นเนี่ยเลือกใช้ panel หน้าจอที่เป็นแบบ TFT ครับกับขนาด 6.5 นิ้วการแสดงผลเนี่ยไม่ใช่ Full HD 1080p นะ ทั้งคู่เป็น 720p คราวนี้มาดูกันที่หน้าจอของ vivo Y12A ครับเขาเลือกใช้ panel เป็น IPS LCD เรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าถ้าเอาตอนที่เราไปสู้แสงแดดเยอะๆ แบบไหนแสดงผลได้ดีมากกว่า ผมยกให้ตัว vivo Y12A ครับ สามารถมองเห็นการแสดงผลกลางแดดได้อย่างชัดเจน แล้วของ Samsung ที่เป็นหน้าจอ TFT เนี่ยมันไม่ดีเหรอ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีครับ แต่เมื่อเวลาออกแดดแล้ว โอ้ยมันสู้แสงแทบจะไม่ไหวเลย เท่ากับว่าใครชอบไปถ่ายรูปนอกสถานที่ตอนที่เป็นแบบกลางวันจัดๆเลยเนี่ย ตัว vivo ทำได้ดีกว่าครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องสีสันของจอบ้าง ผมไปเจอปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือหน้าจอของฝั่ง Samsung Galaxy A03 เนี่ยมันติดโทนฟ้าๆอยู่หน่อยๆนะครับซึ่งนั่นทำให้เวลาเราถ่ายรูปมาเราจะรู้สึกว่าสีมันเหมือนจะผิดเพี้ยนไปเยอะจริงๆแล้วกล้องเนี่ยไม่ได้บันทึกสีมาเป็นแบบผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะครับสีที่ได้ในรูปภาพที่ถ่ายไปมันปกติดีโพสใน Facebook โพสใน Instagram แล้วไปดูเครื่องคนอื่นเขาก่อนคุณจะได้เห็นสีจริงๆของมันแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูผ่านหน้าจอของ Samsung แล้วล่ะก็พอมันภาพติดโทนฟ้าๆเรารู้สึกว่าทำไมอาหารที่เรากำลังกินอยู่นั้นสีมันแปลกๆไปแต่ผิดกับตัว vivo Y12a ครับหน้าจอของเขาเนี่ยพอเลือกใช้เป็นแบบ IPS การแสดงผลด้านสีสันมันเลยตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดถึงแม้บางคนจะบอกว่ามันติดโทนเหลืองๆก็ตามแต่อย่างน้อยแล้วถ่ายรูปสีขาวมามันก็ยังคงใกล้เคียงกับความเป็นสีขาวอยู่นั่นเองครับในเรื่องของหน้าจอประมาณนี้ครับคราวนี้นะครับเราจะมาเปิดสเปคดูกันว่ามือถือในแต่ละรุ่นนั้นเลือก CPU และ GPU เป็นตัวไหนครับเริ่มจาก Samsung Galaxy A03 เลือกใช้เป็น Octa Core ความเร็ว 1.6 GHz ครับแต่กลับกันครับในฝั่งของ vivo Y12a เนี่ยเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 439 กับเทคโนโลยีการผลิต 12 นาโนเมตรนะครับพบว่าคะแนนในฝั่งของ Samsung Galaxy A03 นั้นทำได้ดีมากกว่าครับนี่เลยกางออกมาให้เห็นชัดๆว่าตัวนี้เนี่ยได้คะแนนไปอยู่ที่ 158,747 คะแนนในฝั่งของ Qualcomm Snapdragon ที่เราคุ้นหูกันโอ้โหได้ไปเพียง 116,568 คะแนนเท่านั้นเองนะครับคะแนนในฝั่งของ Samsung ก็ยังคงนำโด่งและก็นำห่างอยู่ดีครับเอาล่ะคราวนี้เรามาดูในฝั่งของการประมวลผลด้านงานกราฟิกกันบ้างดีกว่าตัว Samsung Galaxy A03 เลือกใช้เป็น Mali G57 ครับในฝั่งของ vivo Y12a เลือกใช้เป็น Adreno 505 ครับซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี่ยสเปคมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมสเปคหนักๆซะทีเดียวนะในฝั่งของ Samsung มีตัวเลือกให้เลือกเยอะหน่อยครับก็คือมีตั้งแต่ RAM 3 ROM 32 กับ RAM 4 ROM 64 เลือกได้คนละเรทราคาแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มหน่วยความจำเพิ่มเติมได้อีก1 เทราไบต์ครับมาดูกันที่ฝั่งของ vivo Y12a กันบ้างดีกว่าตัวนี้มีตัวเลือกเดียวนะครับนั่นก็คือ RAM 3 ROM 32 GB ซึ่งสามารถเพิ่ม storage ได้มากสุดอยู่ที่ 256 GB นั่นเองเอาเป็นว่าตัวนี้ข้อจำกัดในเรื่องของสเปคกับราคาที่สูงกว่าเนี่ยกลายเป็นตัวเลือกที่แบบเฮ้ยตัดสินใจดีๆนิดนึงนะสำหรับตัว Samsung Galaxy A03 กับ vivo Y12a เนี่ยเลือกใช้พอร์ตชาร์จเหมือนกันครับนั่นก็คือ Micro USB ซึ่งเขาจะมีรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรให้นะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันอย่างเป๊ะๆเลยแต่ข้อแตกต่างก็คือในฝั่งของ Samsung Galaxy A03 เนี่ยจะรองรับการแสดงผลด้านเสียง Dolby Atmos นะครับซึ่งในส่วนนี้จะแสดงผลตอนที่เราเสียบหูฟังเท่านั้นในกล่องของ Samsung จะแถมหูฟังมาให้จำนวน 1 ชุดเป็นรูปแบบ Earbuds แต่ในฝั่งของ vivo เองนั้นในกล่องมีแค่สายชาร์จกับอะแดปเตอร์ชาร์จหมดแล้วนี่คือสิ่งที่เขาแถมมาในกล่องของ vivo เนี่ยมีเคสใสแถมมาให้ด้วยนะครับแต่ในฝั่งของ Samsung เนี่ยเหมือนว่า ไม่ได้ให้เคสกันกระแทกมานะ ใครอยากจะซื้อ Samsung Galaxy A03 ตอนนี้นะครับ มีโปรถึงวันที่ 31 มีนาคม คุณจะได้รับของแถมไปฟรีๆเลยครับ นั่นก็คือได้รับเคสกันกระแทกที่มีรูปทรงไม่เหมือนกับเคสใสทั่วๆไปที่เขาแจกที่เขาแถมกัน เป็นเคสที่ดูพิเศษมาหน่อย และก็แถมฟรีเป็นฟิล์มกระจกกันรอย ซึ่งมูลค่ารวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,080 บาทนะครับ คราวนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของปุ่มต่างๆที่มีมาให้สำหรับการสั่งงานเครื่องนะครับ ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะมีตัวถาดซิมนะครับ และก็ไม่ได้มีปุ่มอื่นๆใดๆเลย ด้านบนก็คล้ายๆกันเหมือนๆกันครับ ส่วนด้านขวามือของตัวเครื่องเนี่ยความพิเศษที่มากกว่าจะอยู่ในฝั่งของ vivo Y12A ครับ เพราะว่ารุ่นนี้นั้นรองรับการสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ นี่ เวลาเราจะสแกนลายนิ้วมือเราก็แค่แตะนิ้วโป้งไปแค่นี้ปึ้งแล้วหน้าจอก็จะเปิดได้เลย แตะปุ๊บเปิดปั๊บ แตะปุ๊บเปิดปั๊บ สะดวกดี แต่แน่นอนครับว่าถ้าเรามาดูกันที่ฝั่งของ Samsung นั้น ราคาเครื่องแค่ 3,000 ปลายๆ ตัวท็อป 4,000 กลางๆ ผมบอกได้เลยครับว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีการสแกนลายนิ้วมือที่ใต้หน้าจอแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ด้านข้างจะเป็นปุ่มแบบปกติเลยครับ นั่นเท่ากับว่าพอไม่มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างเครื่องเหมือนกัน กลายเป็นว่า Samsung นั้นจะมีวิธีการปลดล็อกแค่สแกนใบหน้ากับการป้อนรหัสผ่านแค่นั้น Samsung Galaxy A03 นั้นรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ Dual Band ไม่ว่าจะเป็น 2.4 GHz หรือแม้แต่ 5 GHz กับเราเตอร์รุ่นใหม่ๆ รองรับการเชื่อมต่อนั่นเองครับ แต่ตัดภาพมาที่ vivo Y12a รุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แค่ 2.4 GHz บางคนบอกอุ้ยพี่ไม่เห็นสำคัญเลย เวลาผมพกมือถือไปโรงเรียน โรงเรียนมีเน็ตแค่ 2.4 GHz ให้ใช้ 5 GHz นี้อาจจะไม่มีหรือไม่เปิดให้นักเรียนเล่นอะไรประมาณนี้ แต่บอกตามตรงนะครับว่าถ้าเรามาวัดกันที่ประสิทธิภาพแล้ว เวลาเราใช้มือถือที่ไม่รองรับ 5 GHz ในการโหลดแอป โหลดหนัง โหลดเกม โหลดอะไรก็แล้วแต่มันช้ากว่าครับ คราวนี้ครับเราวกกลับมาในเรื่องของกล้อง การถ่ายรูปและวิดีโอมาพูดเต็มๆจัดหนักกันใน part นี้กันครับ ด้วยความที่ว่าเราได้นำเอามือถือทั้งสองเครื่องนั้นออกไปถ่ายรูปพร้อมๆกัน กดชัตเตอร์พร้อมๆกัน ได้รูปก็ต้องเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เหมือนกันครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกัน เริ่มจากรูปภาพที่ได้จาก Samsung Galaxy A03 กันก่อนดีกว่า กล้องตัวนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของการ detect ใบหน้า หรือการตรวจจับใบหน้าคนเนี่ยแม่นยำมากๆ เมื่อไหร่ที่เขาเห็นว่าข้างหน้าเป็นบุคคล เขาก็จะมีกรอบมาตีล้อมเอาไว้นะครับ คราวนี้เมื่อเราจะถ่ายเป็นภาพโหมดธรรมดา หรือว่าโหมดบุคคลเนี่ยเขาก็สามารถที่จะจัดการในเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันได้อย่างแม่นยำ คราวนี้ถ้าเกิดว่า เราใช้ในโหมดเดียวกันถ่ายพร้อมๆกันเนี่ยภาพมันจะเป็นอย่างไรกันล่ะเรื่องแรกครับถ้าหากว่าคุณใช้ภาพโหมดปกติธรรมดามือถือทั้ง2รุ่นนั้นประสิทธิภาพมันพอๆกันครับโฟกัสแม่นยำการวัดแสงก็พอใช้ได้ประมาณหนึ่งแต่คราวนี้ครับถ้ามาพูดถึงเรื่องของการวัดแสงคนถ่ายเนี่ยสามารถปรับ HDR on กับ HDR off ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือรุ่นแพงๆคงไม่ต้องซีเรียสกันแต่คราวนี้ครับมือถือรุ่นราคาเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดเป็นข้อพิพาทข้อแตกต่างมันเลยค่อนข้างเยอะครับในฝั่งของ Samsung นะครับสามารถจัดการในเรื่องของการเฉลี่ยแสงได้โคตรจะดี 2 รูปนี้ถ่ายจาก Samsung Galaxy A03 เหมือนกันแค่เปิด Auto HDR กับปิด Auto HDR แค่นั้น วิธีการเปิดการปิดอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าต้องเข้าไปในการตั้งค่ากล้องคือเราแกล้งตัวกล้องด้วยการให้แบบเนี่ยไปยืนย้อนแสงแน่นอนครับมือถือรุ่นไหนหรือกล้องถ่ายรูปรุ่นไหนเจอสิ่งที่เรียกว่าย้อนแสงมักจะเป็นงานหินอยู่แล้วแต่กับ Samsung ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเขาจะเฉลี่ยออกมาได้ดีมากทำให้หน้านางแบบของเราสว่างสดใสมากขึ้นมาดูกันที่ vivo Y12A กันบ้างดีกว่าครับในเรื่องของการเปิดปิด HDR นั้นมีเหมือนกันครับการตั้งค่า HDR on กับ off ง่ายกว่าซะด้วยเพราะว่ามันอยู่ที่ด้านบนของตัว UI เลยซึ่งพอเวลาเราเทียบกันแล้วระหว่างเปิดกับปิดพูดอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบตรงๆนะฮะคือมันไม่ต่างกันเลยฮะทำไมไม่รู้เหมือนกันสรุปง่ายๆสั้นๆว่าแค่ฟังก์ชัน HDR Samsung ชนะเลิศครับคราวนี้เราไปต่อกันที่การถ่ายภาพในโหมดบุคคลกันครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยผมอาจจะต้องอธิบายด้วยภาพประกอบด้วยวิดีโอครับภาพนี้ถูกถ่ายจากหน้าจอ vivo Y12A ครับปัญหาที่พบก็คือตัวมือถือนั้นไม่สามารถตรวจจับใบหน้ามนุษย์ตอนที่เราใส่แมสกันเชื้อไวรัสได้ผมลองแกล้งๆด้วยการเห็นว่าตรงผนังเนี่ยมันเป็นการวาดเป็นรูปคนใช่ไหมครับตัวกล้องสามารถตรวจจับใบหน้ามนุษย์ข้างได้แต่กับมนุษย์จริงๆที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแค่ใส่หน้ากากกันเชื้อไวรัสมันหาคนไม่เจอครับมันเลยทำให้เวลาเราถ่ายภาพในโหมดบุคคลหรือว่าโหมด Portrait นั้นไม่สามารถเบลอด้านหลังที่อยู่ในคำสั่ง bokeh ได้กลายเป็นว่าถ่ายด้วยตัว vivo Y12A นั้นไม่สามารถได้ภาพแบบชัดลึกชัดตื้นแต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าเรามาดูกันที่ Samsung Galaxy A03 จะใส่แมสจะถอดแมสโอ้สบายครับเบลอหลังถามว่าเนียนมากไหมมันอาจจะไม่เนียนหรอกครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยจะต้อง Optimize มาให้ตัว CPU ตัวเล็กๆสเปครุ่นที่ไม่แรงเท่าไหร่เนี่ยสามารถใช้งานได้แบบไม่กระตุกคราวนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพจากกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า กล้องหน้าของ vivo นั้นคมชัดมากกว่าดีมากกว่าแล้วกล้องของ Samsung มันมีข้อติติงอย่างไรอ่ะมาดูรายละเอียดกันครับซึ่งกล้องหน้าของ Samsung เองนะครับจะไม่สามารถเปิดฟังก์ชัน HDR ได้เปิดไม่ได้เลยนะคือมันจะปิดฟังก์ชันนี้ไปเลยซึ่งเวลาเราถ่ายอะไรที่มันเป็นการย้อนแสงเนี่ยมันก็จะเป็นภาพจริงครับที่เรามักจะต้องเอาไปแต่งต่ออย่างเช่นการเอาไปลดท้องฟ้าให้มันมืดลงนิดนึง ใบหน้าคนสว่างขึ้นหน่อย แต่อย่างน้อยนะครับการถ่ายภาพด้วยกล้องหน้าเนี่ยเราสามารถจะเข้าสู่โหมด Portrait ได้ด้วยนะครับก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอทำให้ตัวคนมันเด่นมากกว่า คราวนี้เรามาดูในฝั่งของซอฟต์แวร์กล้องหน้าของ vivo กันบ้างดีกว่า การถ่ายทำด้วยกล้องหน้านั้นเนี่ยจะมี HDR ให้เราสามารถเปิดและปิดได้ครับ อันนี้คือข้อแตกต่างเรื่องแรก และในโหมดภาพบุคคลเนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน Beauty Mode นะครับแล้วก็มีการแบบว่าเป็นท่าทางการโพสต์ซึ่งก็มีการแบบว่าเหมือนเป็น guideline ให้เราสามารถโหลดมาดูได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับเป็น bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนะครับ เรามาลองดูการเอามือถือใน rate ราคาสัก 3-4 พันบาทเนี่ยไปใช้เล่นเกมกันบ้างดีกว่า ผมจะ test กับ ROV แล้วก็ PUBG Mobile ปรับสุดได้อย่างไรกันบ้าง
5 seconds.
First blood. You. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate. An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการที่เรามาสาธิตให้ดูในวันนี้นะครับว่ามือถือในเรทราคา 3,000 ปลายๆ 4,000 ต้นๆนะครับซึ่งหลายๆอย่างมันเหมือนกันมากๆเลยจับมา vs กันซะหน่อยเปรียบเทียบให้ดูก่อนซื้อนะครับหากว่าคุณชอบในเรื่องกล้องเฮ้ยตัวนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าชอบความเสถียรเฮ้ยตัวนี้ดีกว่าชอบหน้าจอที่สีสันสวยงามมากกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีกว่าผมก็คงจะสรุปให้ทุกท่านได้นำไปทำการตัดสินใจอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับมาพูดถึงเรื่องความคุ้มค่ากันคือณตอนนี้เองเนี่ยมือถือของ Samsung มีโปรโมชั่นมันก็เลยคุ้มค่าในคำตอบของตัวมันเองครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อ Samsung Galaxy A03 ตอนนี้นั้นคุณจะได้เคสกันกระแทกที่เป็นลักษณะกันกระแทกจริงๆไม่เหมือนกับเคสใสที่แถมมาแบบทั่วๆไปและมากไปกว่านั้นคือคุณจะได้เป็นฟิล์มกระจกกันรอยซะด้วยนะครับรวมมูลค่ากันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,080 บาทโปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อแน่นอนครับคุณจะไปซื้อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้หรือคุณจะซื้อผ่าน online store ทั้ง Shopee และ Lazada ก็ได้เดี๋ยวผมจะแนบรายละเอียดและก็ลิงก์ในการสั่งซื้อให้คุณใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเอาเป็นว่าเราก็คงจะสรุปได้ทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องจากลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจไปและสวัสดีครับ